สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดเก้า จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สี่จุดห้าสี่ จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มพลังงานส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ICT โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ Delta บวกขึ้นมา สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารนั้นคาดว่าไตรมาส สี่ ปี หกสี่ นี้กำไรจะเติบโตได้ Q on Q ปัญหาการขาดแคลนชิปก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็ปีหน้านั้นเตรียมที่จะผลิตสินค้ากลุ่มใหม่ ทางด้านของ RBF บวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ คาดกำไรไตรมาส สี่ ปี หกสี่ นี้ดีขึ้น ธุรกิจสกัดสาร ซี บี ดี จากกัญชง พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าได้ในช่วงของไตรมาส หนึ่ง ปี หกห้า ทางด้านของ PLANB บวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกสี่ นี้จะพลิกกลับมามีกำไรได้ ทางด้านของสบายเทคโนโลยี บวกขึ้นมา ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการตั้ง ห้า บริษัทย่อยขึ้นมารองรับการขยายธุรกิจ แล้วก็ซื้อหุ้น Shipsmile เพิ่มอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ TKS บวกขึ้นมา สิบหกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ไอ ที บวกขึ้นมา สิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ SVOA บวกขึ้นมา แปดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ตอบรับกับมาตรการช็อปดีมีคืนของภาครัฐ ซึ่งก็จะหนุนให้รายได้ของปี หกห้า นั้นเติบโตขึ้นมาได้ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว ทางด้านของ WICE บวกขึ้นมา เจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลประกอบการในปีหน้านั้นจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ค่าเช่าตู้ยังอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องกันไปจนถึงกลางปีหน้า ทางด้านของ NRF ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการตั้งบริษัทร่วมทุนกับปตท.ในการ ทำธุรกิจโรงงานอาหารโปรตีนจากพืช ทางด้านของ Triple I บวกขึ้นมา สามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการร่วมทุนกับทางด้านของพันธมิตรทางธุรกิจขนส่งทางราง แล้วก็จะทำในส่วนของการขนส่งทางบก โดยรถหัวลากหรือว่ารถเทรลเลอร์นั่นเอง ทางด้านของมาโก้ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็มีการร่วมทุนกับ วาย จี จี ในการขยายกิจการเข้าสู่ธุรกิจใหม่ ซึ่งก็เป็นธุรกิจเกม Publishing เกม Service แล้วก็เกม Export ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ เจ ที เอส ติดลบไป สองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ ราคาหุ้นนั้นปรับกันขึ้นมาได้ค่อนข้างมาก นอกจากนี้ทางด้านของบอร์ดบริษัทเองก็มีมติว่าในปีหน้าปี หกห้า นี้จะ ตั้งงบลงทุนเอาไว้ กว่า สามพันสามร้อย ล้านบาท เพื่อที่จะเอาไปลงทุนซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ประมาณ หกพันสามร้อย เครื่อง โดยจะมีการออกหุ้นกู้วงเงินรวมไม่เกิน สี่พัน ล้านบาท ในการระดมทุนเข้ามา ลงทุนเพิ่มเติมตรงนี้ ทางด้านของ ที อาร์ ซี ราคาหุ้นยังคงปรับลงต่อ วันนี้ติดลบไปอีก ห้าจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็สาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้นนั้นปรับลงอย่างต่อเนื่องก็เป็นผลมาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นให้ ที อาร์ ซี เข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขายโดยติดระดับที่สาม ซึ่งก็มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นมา แล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมปีหน้า ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้น ที อาร์ ซี นั้นปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ